สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ความขัดแย้งในเมียนมา ที่ดูเหมือนจะร้อนระอุขึ้นในหลายพื้นที่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยมีทั้งรายงานการปะทะหนัก การโจมตีฐานที่มั่น และผลกระทบที่น่ากังวลต่อประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ เราจะมาลองสกัดประเด็นสำคัญดูนะคะ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ข้อมูลนี้ครอบคลุมเหตุการณ์ในหลายรัฐ หลายภาคสำคัญเลยค่ะ ตั้งแต่คชินทางเหนือ ลงมาที่มันดาเล สกาย จนถึงพระโคทางตอนใต้ ก็ทำให้พอจะมองเห็นภาพความขัดแย้งที่ดำเนินไป พร้อมๆกันในหลายจุดทั่วประเทศ ซึ่งแต่ละจุดก็มีความเข้มข้นที่แตกต่างกันไปค่ะ เราจะมาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ ตามที่หลายท่านสนใจเป็นพิเศษ เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเลย บริเวณแนวปะทะสำคัญอย่างที่เขาเลในภาคพระโค ซึ่งแม้ว่าข้อมูลณวันที่ 19 กันยายนจะดูเหมือนการปะทะเบาบางลง แต่พื้นที่นี้ก็ยังมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมากค่ะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนินเขาเลตาซึ่งอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านสิลันในเขตอุชิตปิ่น ภาคพระโคกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญขึ้นมาทันทีเลยค่ะ หลังจากที่กองทัพอารักันหรือ AA ร่วมกับกองกำลังพันธมิตรเข้ายึดครองพื้นที่นี้ได้ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 11 กันยายน ที่บอกว่าสำคัญก็เพราะว่าเนินเขานี้เป็นจุดที่สูงที่สุดในบริเวณนั้นเลยค่ะ ใครคุมพื้นที่ตรงนี้ได้ก็เหมือนคุมเกมในพื้นที่รอบๆ ได้เปรียบเต็มๆเลยค่ะ จากรายงานข่าวและคำให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกซินย่อ นายทหารจาก Civil Disobedience Movement หรือ CDM ระบุว่ากองทัพพม่าพยายามอย่างหนักเลยค่ะ ที่จะยึดเนินเขานี้คืน โดยเริ่มเปิดฉากโจมตีใหญ่เมื่อเช้าวันที่ 17 กันยายน การสู้รบในวันนั้นดุเดือดมาก ลากยาวไปจนถึงประมาณ 17 นาฬิกา มีรายงานว่ากองกำลังพม่าจากค่ายซินลันประมาณ 100 นาย เข้าร่วมปฏิบัติการ แต่ดูเหมือนจะสูญเสียหนักพอสมควร มีรถพยาบาลถึง 2 คันต้องลำเลียงผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ส่งโรงพยาบาลทหาร 100 เตียงหมายเลข 6 ที่เมืองชเวตอง แหล่งข่าวในพื้นที่ประเมินว่าอาจมีทหารพม่าเสียชีวิตอย่างน้อย 10 นาย และอาจมีระดับนายทหารรวมอยู่ด้วยค่ะ หลังจากการปะทะหนักในวันที่ 17 แล้ววันที่ 18 และ 19 กันยายนดูเหมือนเสียงปืนจะเงียบลงไป ไม่มีการปะทะใหญ่ ๆ ในบริเวณเนินเขาเลตาโดยตรง แต่ก็ยังไม่มีแถลงการยืนยันสถานการณ์ล่าสุดจากทาง AA ว่า ตอนนี้ใครครอบคลุมพื้นที่ตรงไหนกันแน่ หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ว่า จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือข้อมูลจากร้อยเอกซินยอที่บอกว่าก่อนหน้านี้กองทัพพม่าระดมกำลังจากหลายหน่วยมาก ทั้งสคค4ทพพใต้ กปส6กปส5แม้กระทั่งทพตรางเพื่อจะยึดค่ายหย่องโจที่ AA ยึดไปก่อนหน้า แต่ก็ยังไม่สำเร็จ ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ การที่กองทัพพม่าต้องระดมกำลังจากหลายหน่วยขนาดนี้ แต่ยังตีค่าหย่องโจคืนไม่ได้ แล้วยังมาเสียเนินเขาเลตาไปอีก มันสะท้อนให้เห็นถึง 2-3 อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของพื้นที่แถบนี้ โดยเฉพาะความใกล้กับโรงงานกปส6หรือโรงงานผลิตอาวุธหมายเลข 6 ที่หย่องเชต็อก ซึ่งห่างจากเนินเขาเลตาไปแค่ราวๆ10 ไมล์เองค่ะ อย่างที่ 2 มันอาจจะสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการตั้งรับ และการรุกกลับของฝ่าย AA และพันธมิตรได้ดี หรืออีกมุมหนึ่งนะคะ อาจจะบ่งชี้ว่าทรัพยากรหรือการประสานงานของกองทัพพม่าเองกำลังมีปัญหาหรือเปล่า ถึงแม้จะทุ่มกำลังขนาดนี้แล้วยังไม่เป็นผลตามเป้าหมาย แล้วแถมฝ่าย AA กับ PDF ก็ยังรุกคืบเข้าใกล้โรงงานกปส6เข้าไปอีก แบบนี้สถานการณ์ในพื้นที่พระโคตอนนี้คงตึงเครียดน่าดูเลยค่ะ แม้ว่าเสียงปืนจะเบาลงชั่วคราวก็ตาม บริเวณนี้ยังต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ เพราะว่าการควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างเนินเขาเลตา และการคุกคามโรงงานผลิตอาวุธสำคัญเนี่ย มันส่งผลต่อดุลภาพกำลังในพื้นที่อย่างมากค่ะ จากภาพประโคเราขยับขึ้นไปดูทางตอนเหนือที่รัฐขชินกันบ้างนะคะ มีเหตุการณ์ใหญ่เหมือนกันคือการโจมตีทางอากาศใส่พื้นที่ของ KIA หรือกองทัพเอกราชขชินที่เมืองชเวกูเมื่อคืนวันที่ 17 กันยายน เหตุการณ์นี้เป็นการทิ้งระเบิดทางอากาศ เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของกองพันที่ 12 ของ KIA แหล่งข่าวจากทหาร KIA แนวฟรัน2นายให้ข้อมูลกับสื่ออิราวดี และข้อมูลจากขชินนิวส์กรุ๊ปก็รายงานตรงกันว่า มีเครื่องบินเจ็ตของกองทัพพม่าบินมาทิ้งระเบิด 2 ครั้งในคืนวันที่ 17 กันยายน เป้าหมายคือบริเวณที่เชื่อกันว่าเป็นค่ายฝึกทหารใหม่ของ KIA ความสูญเสียค่อนข้างหนักเลยค่ะ มีรายงานเบื้องต้นออกมาโดยเฉพาะจากขชินนิวส์กรุ๊ปที่อ้างแหล่งข่าวภาคพื้นดินระบุว่าอาจมีผู้เสียชีวิตถึง 17 ราย และบาดเจ็บสาหัสอีก 19 ราย นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอีกจำนวนหนึ่งด้วย บนโซเชียลมีเดียก็มีแชร์ภาพความเสียหายและภาพที่ค่อนข้างน่าสลดใจออกมาด้วยนะคะ แต่ทาง KIA เองยังไม่ได้ยืนยันตัวเลขเหล่านี้อย่างเป็นทางการค่ะ พันเอกน็อตบูโฆษกของ KIA ออกมายืนยันว่ามีการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นจริงในพื้นที่กองพันที่ 12 คืนนั้น แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจุดที่ถูกโจมตีเป็นค่ายฝึกจริงหรือเปล่า และที่สำคัญคือยังไม่สามารถยืนยันจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บที่แน่นอนได้ค่ะ บอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอยู่ค่ะ ก็ยังไม่มีความชัดเจนอยู่นะคะ แต่ไม่ปฏิเสธได้ว่าเป็นเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นจริง เมืองชเวกูนี้อยู่ไม่ไกลจากเมืองพานมอ ซึ่งเป็นพื้นที่สู้รบหนักมานานแล้วด้วยค่ะ เมืองชเวกูอยู่ห่างจากเมืองพานมอไปทางตะวันตกประมาณ 20 ไมล์อยู่ริมฝั่งทางตอนออกของแม่น้ำอิราวดี ซึ่งเมืองพานมอนี้ก็เป็นพื้นที่ปะทะหนักระหว่างกองทัพพม่ากับ KIA มาต่อเนื่องกว่า 9 เดือนแล้วด้วย และจริงๆ ในภาพรวมของรัฐคชินเอง การปะทะก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ในหลายเมือง ทั้งพานมอ พระกานเบียงมอ โจมตีทางอากาศหรือโดรนจากฝ่ายกองทัพพม่าก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อย และที่น่ากังวลคือมักจะมีรายงานพลเรือนได้รับผลกระทบเสียชีวิตอยู่เนืองๆด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของการสู้รบแนวฟรันใหญ่ ๆ แล้วนะคะ เรายังเห็นรายงานการโจมตีฐานที่มั่นเล็ก ๆ ของฝ่ายความมั่นคงด้วย อย่างที่ภาคสกายมีการโจมตีป้อมตรงด่านเก็บค่าผ่านทางมุงลุ่ย ในเมืองมนยาวา เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดวันที่ 16 กันยายน เหตุการณ์นี้เป็นลักษณะการโจมตีแบบจรยุทธ์ เป็นปฏิบัติการร่วมของกองกำลังฝ่ายต่อต้านหลายกลุ่ม มีทั้งกองพันที่ 24 และ 14 ของเขตมนยาวา กลุ่ม Federal Democratic Force หรือ FDF และ Bundalin Defense Force หรือ BDF ซึ่ง BDF เป็นคนรายงานข้อมูลนี้ผ่านสื่อเม
หลัดอาตาน
ค่ะ พวกเขาเข้าโจมตีป้อมที่มีทหารอยู่ราวๆ 30 นายตอนประมาณตี 3ทาง BDF รายงานว่าสังหารทหารพม่าไปได้ 8 นาย และยึดอาวุธปืนได้ 5 กระบอก มีปืนคาบินรวมอยู่ด้วย ได้หมวกกันกระสุน 2 ใบ เสื้อเกราะ 1 ตัว และกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง สามารถยึดบังเกอร์ได้ 1 แห่งกับเต็นท์ยามอีกหนึ่งหลัง แต่เขาก็บอกว่าไม่สามารถยึดบังเกอร์หลักที่เป็นอาคาร3ชั้นได้เพราะสว่างซะก่อน แล้วโดนยิงต้านจากข้างในหนักมาก ก็เลยต้องถอนกำลังออกมาค่ะ สรุปคือโจมตีสร้างความเสียหายยึดอาวุธได้ แต่ยึดฐานที่มั่นทั้งหมดไม่ได้ ฝ่ายตัวเองมีรายงานว่าบาดเจ็บเล็กน้อย 3 นายจากกลุ่ม BDF การปะทะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการโจมตีที่ไม่ได้มุ่งยึดครองพื้นที่ถาวร แต่มุ่งเน้นทำลายขวัญกำลังใจฝ่ายตรงข้าม ตัดกำลังและยึดอาวุธยุทโธปกรณ์มาเสริมกำลังตัวเอง ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่กลุ่มต่อต้านใช้บ่อยๆ ค่ะ
มีอีกเหตุการณ์โจมตีที่มั่นที่ดูจะสะเทือนขวัญและเป็นข่าวใหญ่กว่า คือการบุกสถานีตำรวจเมืองซีโกนในอำเภอกันตะบารูภาคสกายเหมือนกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายวันที่ 17 กันยายน ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางเลยค่ะ กองกำลังประชาชนหรือปกผที่เรามักเรียกกันว่า PDF ในเขตกันตะบารูนำโดยกลุ่ม PDF เยอูและกลุ่ม PDF ในพื้นที่เอง ได้บุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจเมืองซีโกน ซึ่งเป็นสถานีตำรวจแห่งเดียวของเมือง ในช่วงเวลาประมาณ 15:30 น.สื่อหลายสำนักเลยค่ะ ทั้งมันดาเลฟรีเพรส เมียนลัดอาตาน อิราวดี และกลุ่มเยอูภาค ต่างก็รายงานตรงกัน ผลการโจมตีครั้งนี้ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จอย่างมากสำหรับฝ่ายต่อต้านเลยค่ะ มีรายงานว่าสังหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลทหารไป 6 นาย ในจำนวนนี้มีนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรด้วย และจับเชลยศึกได้อีกหลายคน ข้อมูลจากเยอะยูอัมพาระบุว่าจับนายตำรวจสัญญาบัตรได้ 2 นาย พลตำรวจอีก 2 นาย แถมยังมีสมาชิกครอบครัวตำรวจอีก 4 คน เป็นภรรยา 2 ลูก 2 ที่ถูกจับไปด้วย ไม่ใช่แค่นั้น ยังช่วยนักโทษที่ถูกขังอยู่ได้อีก 3 คน แล้วเรื่องอาวุธนี่ยึดได้เยอะมากค่ะ รายงานระบุว่ายึดอาวุธปืนได้อย่างน้อย 11-12 กระบอก ส่วนใหญ่เป็นปืน G3 ซึ่งเป็นปืนเล็กยาวมาตรฐานของทหารพม่าถึง 9 กระบอก มี G4 อีก 1 กระบอก MA15 อีก 1 กระบอก และปืนพกอีก 1 กระบอก เรียกได้ว่าได้อาวุธไปเสริมกำลังได้เพียบเลย หลังจากนั้นฝ่ายต่อต้านก็เผาทำลายสถานีตำรวจทิ้งไป โดยไม่มีรายงานความสูญเสียของฝ่ายตัวเองเลยค่ะ การบุกยึดสถานีตำรวจได้แบบนี้ แถมมีคลิปวิดีโอตอนโจมตีเผยแพร่ออกมาด้วย คงสร้างแรงกระเพื่อมไม่น้อยเลยค่ะ สร้างความฮือฮาน่ะได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก ในหมู่ผู้สนับสนุนฝ่ายต่อต้านบนโซเชียลมีเดีย แต่ในทางกลับกันก็จุดประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในกลุ่มผู้สนับสนุนกองทัพพม่าเหมือนกัน ช่องทาง Telegram ที่สนับสนุนกองทัพกล่าวโทษว่า เป็นความละหลวมประมาทเลินเล่อในเรื่องความปลอดภัยของตำรวจเอง และมองว่าการที่ตำรวจถูก PDF หลอกลวง บุกโจมตีแถมมีวิดีโอออกมาแบบนี้ทำให้กองทัพเสียภาพลักษณ์อย่างรุนแรง นอกจากนี้มีนายตำรวจ CDM คนหนึ่ง ชื่อโก๊ไปโซ ให้ความเห็นกับเมทิรัสอาสารไว้น่าสนใจว่า ปกติตำรวจที่ประจำอยู่ในพื้นที่ที่ PDF เคลื่อนไหว มักจะมีกำลังพลน้อย อาวุธก็น้อยทำให้ขวัญกำลังใจไม่ค่อยดี หลายคนก็มุ่งหาลำไพมากกว่าที่จะฝึกฝนเตรียมรบค่ะ และหลังจากสถานีถูกเผาไปแล้ว วันรุ่งขึ้นเลยคือวันที่ 18 กันยายน มีรายงานว่ากองกำลังผสมของรัฐบาลทหารประมาณ 100 นาย ซึ่งมาจากกองพันรถถัง 600 ที่กันตะบารู และกลุ่มติดอาวุธที่เรียกว่าพิสุทธิ์ซ้อ ซึ่งเป็นกองกำลังที่หนุนโดยทหารภายใต้การนำของพระรูปหนึ่งชื่อวัสวะ ได้กลับเข้ามาควบคุมพื้นที่สถานีตำรวจที่ถูกเผาไปแล้ว และทำการปิดล้อมเมืองห้ามประชาชนเข้าออกเลยค่ะ นอกจากเรื่องการสู้รบการโจมตีฐานที่มั่นแล้ว อีกด้านที่น่าเป็นห่วงคือผลกระทบโดยตรงต่อพลเรือน มีรายงานเหตุการณ์ลักษณะนี้เข้ามาด้วย อย่างที่หมู่บ้านนาบุตตออำเภอยินมาบินในภาคสกาย ที่หมู่บ้านนาบุตตอเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่อง 2 วันเลยคือวันที่ 17 และ 18 กันยายน กองทัพพม่าบุกเข้ามาในหมู่บ้าน มีการยิงปืนทำให้ชายชราอายุ 70 ปีคนหนึ่งถูกยิงที่แขนได้รับบาดเจ็บ ไม่ใช่แค่ใช้ความรุนแรง แต่มีการปล้นสะดมทรัพย์สินชาวบ้านด้วยค่ะ มีรายงานจากคนในพื้นที่ว่าวันที่ 17 กันยายน ทหารยึดเอารถมอเตอร์ไซค์ไป 2 คัน เงินสดอีก 1.5 ล้านจาร์ดทองคำหนัก 1 บาท และทรัพย์สินอื่น ๆ อีก คนในพื้นที่ประเมินมูลค่าความเสียหายรวม ๆ แล้วน่าจะเกือบ 200 ล้านจาร์ดพอวันรุ่งขึ้นวันที่ 18 ทหารก็ยังกลับเข้ามาอีกรอบ คราวนี้มาขนเอาข้าวสารน้ำมันพืช และเสบียงอาหารต่างๆ ของชาวบ้านไปอีก แล้วยังมีการจับกุมชาวบ้านด้วยค่ะ มีรายงานว่าทหารจับกุมชายชาวบ้านไป 10 คน อายุระหว่าง 30-50 ปี แล้วคุมตัวไปยังเนินเขาเหมียวเพ่ ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ 1 ไมล์ เนินเขานี้เป็นที่ที่ทหารพม่าใช้เป็นฐานที่มั่นมาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนแล้วค่ะ ข้อมูลณวันที่ 19 กันยายน บอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ยังต้องหลบหนีอยู่นอกหมู่บ้านยังกลับเข้าบ้านไม่ได้ ส่วนชายทั้ง 10 คนที่ถูกจับไปก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว แถมกองทัพพม่ายังมีการเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ใกล้เคียง และวางกำลังซุ่มโจมตีตามจุดต่างๆ อีกทำให้ชาวบ้านยิ่งไม่กล้ากลับเข้าไป เหตุการณ์แบบนี้มันสะท้อนผลกระทบโดยตรงที่ชาวบ้านต้องเผชิญเลยนะคะ ทั้งความรุนแรงต่อร่างกาย การสูญเสียทรัพย์สิน ความหวาดกลัวและความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวันอย่างรุนแรงเลยค่ะ
น่าเห็นใจจริง ๆ ค่ะ ยังมีอีกเหตุการณ์ที่น่าสลดใจไม่แพ้กันคือการทิ้งระเบิด ใส่พื้นที่วัดในเมืองมียินชั้นในภาคมันดาเล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กันยายนช่วงสายๆหลัง 10 โมงเช้า ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลผ่านเมียนรัฐอาตานนะคะว่า มีเครื่องบินที่ระบุว่าเป็นไจโรคอปเตอร์ 3 ลำ บินมาจากฐานทัพอากาศเมชิลา แล้วมาทิ้งระเบิด 4 ลูก ลงในบริเวณวัดและชายป่าของหมู่บ้านเจ้าไต่ น่าเศร้ามากค่ะ มีรายงานว่าระเบิดลูกหนึ่งตกในบริเวณวัดทำให้พระสงฆ์หนึ่งรูปอายุประมาณ 60 กว่าพรรษามรณภาพคาที่เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีผู้หญิงสูงอายุ คนหนึ่งอายุ 60 กว่าปี ชื่อนางดอกคินมินยิน ได้รับบาดเจ็บที่คอจากสะเก็ดระเบิดด้วย ส่วนตัวอาคารวัดก็เสียหายไปสองหลัง การโจมตีเป้าหมายที่เป็นศาสนสถาน ซึ่งชาวบ้านยืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกับการสู้รบโดยตรงแบบนี้ มันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนอย่างรุนแรงแน่นอน สร้างความหวาดกลัวและอาจจะทำลายขวัญกำลังใจของผู้คนในพื้นที่ แม้จะมีรายงานตามมาว่าหลังจากนั้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้อพยพหนีไปไหนนะคะ แต่ผลกระทบทางจิตใจและความรู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วอย่างแน่นอน การกระทำแบบนี้ยากที่จะหาเหตุผลมาอธิบายจริง ๆ ค่ะ ข้อมูลที่เราไล่เรียงกันมาวันนี้ มันฉายภาพความขัดแย้งที่ซับซ้อนและเกิดขึ้นพร้อมกันหลายจุดหลายมิติจริง ๆ นะคะ ทั้งการสู้รบใหญ่เพื่อคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างเขาเลตา การโจมตีทางอากาศใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มชาติพันธุ์ การซุ่มโจมตีป้อมเล็ก ๆ หรือบุกยึดสถานีตำรวจ ไปจนถึงผลกระทบที่หนักหน่วงต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้าน แม้กระทั่งศาสนสถานก็ไม่เว้นเลยค่ะ แต่ละเหตุการณ์อาจจะมีบริบทเฉพาะ มีผู้เล่นที่แตกต่างกัน มีผลลัพธ์เฉพาะจุด แต่พอมองภาพรวมทั้งหมด มันสะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งในเมียนมายังคงรุนแรง เข้มข้นและกระจายตัวไปทั่วประเทศจริง ๆ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง และรูปแบบการต่อสู้ก็หลากหลายมาก ตั้งแต่การรบตามแบบจนถึงการโจมตีแบบกองโจร และผลกระทบต่อพลเรือนก็เป็นส่วนหนึ่งที่แยกไม่ออกจากสถานการณ์เหล่านี้เลยค่ะ คุยกันวันนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อว่า รูปแบบความรุนแรงที่มันกระจายตัวเป็นจุดๆ แต่เกิดขึ้นต่อเนื่อง และเข้มข้นในระดับท้องถิ่นแบบนี้ ทั้งการชิงไหวชิงพริบทางยุทธศาสตร์ การโจมตีตอบโต้กันไปมา และผลกระทบที่ประชาชนต้องแบกรับ มันจะส่งผลต่อทิศทางของความขัดแย้งในภาพรวมของเมียนมาในระยะยาวต่อไปอย่างไรคะ มันจะกลายเป็นสงครามยืดเยื้อที่กัดกร่อนไปเรื่อยๆ หรือมันจะเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในโครงสร้างอำนาจ หรือมันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แตกกระจายและซับซ้อนมากขึ้นไปอีก นี่ก็เป็นคำถามใหญ่ที่ต้องติดตามและหาคำตอบกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ